โอเคโอเคไปไป
ไปเก็บกระดาษก่อน
อุ้ย
ผมไปเขียนกระดาษแป๊บนึงจะมาเป็นที่ป้องกัน
บิดแล้วรวย
เอาคุณจะเล่นเราจะเล่นรางตายแบบดีๆ
<laughs> หยอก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  เออผมก็เล่นรางตายแบบดีๆเนี่ย
ไม่ได้
อ้าว
หยอกครับหยอกครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมสวัสดีครับเข้ามาอยู่กับช่อง
ตาปกสิ
เฮ้ยไม่ใช่ SRTY Studio นะครับวันนี้เราจะมาเล่นรางตายกับเพื่อนกัน
ขโมยปืนในร้านเลย
เฮ้ยมันไม่ได้มันขโมยไม่ได้ มันต้องจ่ายก่อนไง
มันเอากลับ
เนี่ย มัน
มัน
เอาไม่ได้ตังตอนนี้ตังผมเหลือศูนย์ไง คุณรู้เปล่าคุณอีก โอเคไปเลยครับ
เดี๋ยว
โอ้ยอย่างนี้
คุณไม่อยากให้มันปลอดภัยเลย
เก็บ เก็บ เก็บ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 
เฮ้ยอย่าเก็บ
<laughs> มาเฮ้ยแล้วผมจะเข้ายังไงเนี่ย เอาไปพร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยัง ทำอะไรอีก
มันเข้าไปแล้ว
โอเคมาไปเลย
เดี๋ยว
เฮ้ยมันไหนชาติไหนมันจะนี่วะ
เก็บได้แล้วไป
โอ้ยโอ้ยไป
ไปไปไป
มาไปเลยทุกคน let's go
Let's go
เฮ้ย ติดเลยสิ
Let's go จะไป
เฮ้ยอย่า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  มาตอนนี้เราถึงที่ไหนก็ไม่รู้ละ เดี๋ยวเราก็ อีกบอกด้วยว่าข้างหน้ามันมี อะไรบ้าง
มีก้อนหิน
<laughs> ไม่บอกว่ามีบ้านไหมมีอะไรไหมเดี๋ยวจะได้ลงไปดูโอเคปะ
มีหมา หมาป่าดีกว่าไม่หมา
ไหนหมาป่าหมาป่า
อยู่ตรงนู่นน่ะ
นู่นไหน
นู่น
ไม่ม
นู่นน่ะนู่นเห็นไหม
ี ใช่เหรอ
ดูดูดูนู่น นู่นน่ะมาดูหันมาดูนู่น
นี่เหรอ โอ้ยหำ
เฮ้ย แร่
ฮะ
เจอแร่เดี๋ยวว่าต้องไป บ้าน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 ตรงไปอีก
เออไปไปไป
ตรงไปก่อนตรงไปก่อน
เออ
ตรงแบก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 
เอ้ยเดี๋ยว เบรกเอ้ยเบรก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 
กระโดดกระโดดกระโดด
โอเคโอเคกระโดดออกมาแล้ว
เดี๋ยวคุณอย่าเพิ่งเข้าบ้านมีซอมบี้อยู่ เราต้องตีซอมบี้ก่อน
ผมรู้ เฮ้ยแล้วคุณไม่ได้ซื้อปืนใช่ไหมอ๋อเออบลูม
คุณไว้ใจผมตีหน่อย
เออแน่แหละแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้
โอ้ยมาดิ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  แน่จริงอ่ะโอ้โหเก็บเข้ากระเป๋าเลยนะ
โอ้ เต็ม
อันนี้ผมขอ <laughs> ผมขอ เฮ้ยอันนี้ขยะอุ้ย มาดิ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 
ซอมบี้
มาดิ
การ์ดถ้าซอมบี้ตายเก็บไม่ได้นะ
เอ้ย เก็บได้ไงผมเก็บแล้ว
ตรงมันขายได้
เฮ้ยมันมืดแล้วอ่ะ
วิ่งวิ่งซอมบี้
ไม่ผมวิ่งไม่ได้ไง
ไม่สวยแล้วนี่มันคืนซอมบี้เออใช่คืนซอมบี้
ใช่ใช่
สวยแล้ว
อุ้ย แล้วอุ้ยเสียงหมาหอน ไปเลยไปเลยคุณขับไปเลยขับเลย
มันเป็นคืนหมาป่าชิ
เร็วเร็วดิ
ไป
ไปดิโอ้โหผมกลัวนะคุณรู้ไหมว่าผมกลัวเนี่ย
เดี๋ยว10 โมงเช้า เดี๋ยว10 โมง 11 โมง ทำไมบางทีนี่ไป
เออว่ะ แปลกๆนะ
เบรกไหม
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปดูไอ้ อุ้ย
คุณชูเช้า
อุ้ย เอ้า ดับเหรอ
ชูเช้า ชูเช้า
อะไร
ไอ้รถไฟมาปีศาจมันมาเหรอ มันมีด้วยเหรอ
ไม่มี
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
คุณครับลงมาข้างล่างอย่าอยู่ตรงมุมอยู่ตรงกลาง
อุ้ย เออ
ขับรถ
ตบเลยตบเลย
ขับไป
เฮ้ยผมขับไม่ได้เออเป็นไง
ตัวแล้วต้องอยู่ตรงนี้ต้องอยู่
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปแล้วเราไม่อยู่แล้วเราต้องไปนะเราต้องไปนะคุณนิกโอเคนะ โอเค
รู้สึกเหมือนซอมบี้มันอยู่แถวเรา
เหรอ
ไม่ใช่ถล่มละ
ตอนนี้ผมกำลังจะ
เฮ้ย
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 อะไร
มีเรื่องรถไฟ
ฮะ
ผมบินไปได้ เฮ้ยช่วยด้วย มองซ้ายมองขวา
เฮ้ย อยู่ไหนนะตอนนี้6,000 เมตรละ
เฮ้ยเราต้องไปถึงแต่
เออผม <laughs> ตัวคุณแบบ โคตรหลอนอะ ผมพูดจริงมันโคตรหลอนเลย อุ้ยน้ำมันหมด
ฮะ
น้ำมันหมด
อ้าว
อ้าวทีนี้ก็ ตายแล้วไงทุกคน อุ้ย
ทำไมผมได้ยินเสียงรถไฟเหรอ
อุ้ย
เหี้ย
เอาแล้วเอาแล้วไง เอาแล้วไง ท่านผู้ชม เฮ้ย
เช้าแล้ว
เช้าแล้ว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 
แต่แถวนี้มันไม่มีบ้านนะ
เออว่ะทำไมดีวะอ๋อ
เอ้ย
อ๋อซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
ซอมบี้
ซอมบี้มันสามารถ
ขายได้
อันนี้ได้ โอเคไปไป
เอ้ยผิดอันผิดอัน
ว้ายอะไรตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ไปไปเลยไปเลย
เสียงดังยายนึกว่าอยู่คนเดียว
ไปเลยไปเลยซอมบี้ซอมบี้มา
เบรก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 หมู่บ้านหมู่บ้าน
เออเบรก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 
สวยแล้ว
สู่บ้านซอมบี้
ระวังตาย
เออไปไป เอ้ยตอนนี้ผมไม่พร้อมสู้ผมไม่พร้อมสู้
ระวังนะเราไม่มีอะไร
เอ้ยคุณอีกคุณอีกคุณอีก
หา
คุณอีกคุณเลือดเหลือน้อยคุณรอให้ เลือดมันรีก่อนเดี๋ยวก็ค่อยนี้
นี่หมู่บ้านแบบซอมบี้เลยแหละ มีแบงค์ด้วย
แดงอะไร
ไม่มีธนาคาร
โอ้ย เออไปไปไปเอาสู้เลยเอาสู้เลยเอาสู้เลย มาดิมาดิอุ้ยแหลกแหลกแหลก
เฮ้ยคุณ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันลุมผมมันลุมผมมันลุมผม อุ้ย อุ้ยเฮ้ยคุณออกไปก่อนคุณโอ้ย ไม่ คุณเอ็กเก ไม
เดี๋ยวครับคุณหยุดก่อนเดี๋ยวคุณปล่อยก่อนครับคุณเดี๋ยว
่ ฮะ
คุณเอาผมขึ้นเอาผมขึ้นรถก่อน ลากก่อนกดลากผมเดี๋ยวค่อยเอา
แป๊บนึง
เดี๋ยวค่อยเอาลากผมก่อน
เออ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 
ครับท่านผู้ชมครับผมแตกครับ
เฮ้ย เฮ้ยมันน่าไงวะ
เอาคุณก็เก็บคุณก็เอาของมาได้ไงกัน มันเก็บ
ไม่มันยกไม่ได้เนี่ย
แล้วตอนนั้นคุณกดตรงไหนยกอะ
ยกมันไม่มี
ลากผู้เล่นไม่ได้
มันเลิกเล่นไม่ได้อะ
แล้วผมไปดูก่อน
ผมไปดีกว่าไปต่อดีกว่า ถ้าผมตายคลิปนี้จบเลยอ่ะ ถ้าผมตายนะ ถ้าผมตายนะคลิปนี้จบเลยอ่ะ
ตอนนี้คือ
ผมบอกแค่นี้แหละ
ผมต้องการผ้าพันแผลในหมู่บ้านมี ผ้าพันแผล
โอ้ยแล้วคุณจะกดอันนี้ทำไมแล้ว
ไหนตรงไหน
ตรง enter เนี่ย
ผมกด enter ใหม่ได้ไหม
อุ้ย มาดิมาดิมาดิ
คุณต้องหา
มาดิ
โรงพยาบาลให้เจอก่อนเก็บ
มาดิเออ
เฮ้ยข้างหลัง
ว้าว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  What the hell bro
หรือนั่นไงโรงพยาบาล
มาดิมาดิมาดิ
คุณโชคดีเลยแบงค์สองแบงค์สอง
มาดิมาดิมาดิแบงค์สองเหรอ
แค่ก่อน
มาดิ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 อุ้ยได้
ไป อย่าเก็บอย่าเก็บอย่าเก็บ
ทำไมเหรอ
อย่าเพิ่งเก็บ
อุ้ยมีซอมบี้ด้วย
ไปโรงพยาบาล
มาดิอุ้ยผมตายผมตายผมตายแล้วคนผมจะตาย
โอ้ย
อุ้ยโอ้ย หนีก่อนหนีก่อน
ไม่ได้ไม่ได้
มาดิมาดิมาดิเฮ้ยมาดิ โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ค่ะสวัสดีครับ